ครับก็ฝากคุณปั๊บต่อไปเลยนะสไลด์ครับก็วันนี้ผมจะหยิบเรื่องของประเด็นหนึ่งที่ จริงๆถ้าใครติดตามผมมาสักพักใหญ่ๆก็จะรู้ว่าตลาดหนึ่งที่ผมให้ มุมมองแล้วก็เป็นบวกมาต่อเนื่องเนาะสมว่าเหมาะสำหรับสาย long term growth ด้วยนะครับก็คือตลาดเวียดนามนะครับในภาพนี้เป็นตัวเลขของขนาด ตัว ETF นะ2ตลาด2กองนะครับก็คือกองที่เป็น Frontier นะครับ ETF ของ iShare 500 กว่าล้านเหรียญนะครับกับกองที่เป็น iShare EM นะครับ Emerging Market นะ ประมาณ 17,000 ล้านฉะนั้นมันต่างกัน 30 30 40 เท่านะครับฉะนั้นจะเห็นเลยว่าตอนนี้เวียดนามอยู่ใน ด้านเล็ก นะครับเป็นปลาใหญ่ในบ่อเล็กมากนะครับเรายังลุ้นว่าเวียดนามจะได้กระโดดไปเป็นปลาเล็กแต่บ่อใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับและจริงๆบ่อมันไม่ได้ใหญ่แค่นี้อันนี้ผมหยิบแค่ proxy ตัวแทนของกองทุนสองกองมาเพราะว่าในช่วงหน้าที่และหน้าถัดไปนะครับในช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับไตรมาส 4เนี่ยนะครับ มันเป็นข่าวข่าวหนึ่งซึ่งจริงๆก็ ผมคิดว่าถ้าใครติดตามลงทุนเวียดนามมาสักพักเนี่ยก็คงอาจจะรู้สึกชินชากับข่าวนี้นะครับว่าเวียดนามเนี่ยนะครับจะอัปเกรดเป็น emerging market นะครับก็หมายถึง จะเข้าสู่เป็นตลาด emerging นะครับอัปเกรดโดย MSCI หรือ FTSE นะครับซึ่งทำให้จะมี fund flow เนี่ยเข้ามาอีกมากมายนะครับและทำให้สามารถกองทุนใหญ่ๆสามารถลงทุนในเวียดนามได้นะครับซึ่งแต่ว่ารอบนี้คนที่มาพูดเนี่ยเป็นตั้งเป้าเนี่ยก็คือเป็น chairman ของทางหน่วยงานกำกับก็คือเทียบกับบ้านเราก็คือกลต.นะครับซึ่งเขาเนี่ยเวียดนามจำเป็นนะครับต้องมีการอัปเกรดเรื่องกฎเกณฑ์หลายๆอย่างนะครับ เพื่อให้เรียกว่า เพื่อให้ comply กับการอัปเกรดนะครับขึ้นไปเป็น emerging market คราวนี้เขาตั้งเป้าชัดแล้วนะครับว่าปี 2025 ที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่า delay ขึ้นมาเรื่อยๆแต่ถามว่ามี progress เรื่องการอัปเกรดเช่น trading system นะครับมี การออกกฎหมายบางอย่างเพื่อเตรียม เรื่อง NVDR รับรองไว้ไหมก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวมีความคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งณวันนี้นะครับในหน้าถัดไปนะครับถามว่าเวียดนามนะถ้ามี prospect ของการอัปเกรดนะซึ่งจะเป็น catalyst ที่ใหญ่มากนะครับณวันนี้เวียดนามเนี่ยเทรดอยู่ PE ประมาณ 8-9 เท่าแล้วแต่ว่าดูดัชนีไหนถ้า VN30 เป็นตัวที่เราคิดว่าน่าจะเป็น proxy ที่ดีกว่าคือ 8 เท่าและ 8 เท่าของเวียดนามเนี่ยนะครับ PE 8 เท่าเนี่ยนะครับตอนนี้ อยู่ที่ประมาณ 5% ไทยคืออยู่ในขอบล่างมากๆนะครับของในอดีตนะครับ10 ปีย้อนหลังของตัวเขาเองนะและถามว่า 8 เท่าเนี่ยนะครับหลุดแทบจะหลุดกรอบขอบล่าง5เป็นเปอร์เซ็นต์ไทยเนี่ยถามว่าตลาดไหนที่หลุดบ้าง ก็มีฮั่งเส็งหลุดไปละนะครับฮั่งเส็งก็ 8 เท่า แต่สมมติเราเปรียบเทียบ ทั้งในเชิง valuation แบบนี้นะครับ เวียดนามกับฮั่งเส็งเนี่ยถ้าในเชิง long term นะสำหรับสาย long term ผมคิดว่าตอบได้ไม่ยากว่าควรจะไปตลาดไหนนะครับว่าเวียดนามเนี่ยน่าจะเป็นแชมเปี้ยนนะเพราะว่าเรื่องโครงสร้างพื้นฐานประชากร urbanization เนี่ยผมไม่ได้หยิบมาพูดเพราะว่าคิดว่าอาจจะเคยได้ยินพูดกันเยอะแล้วนะครับแต่วันนี้หยิบเรื่อง catalyst ที่เรียกว่าคนก็ผิดหวังกันมายาวเรื่อยๆนะแต่ผมคิดว่ามันก็งวดเข้ามาใกล้ทุกทีเรื่อง upgrade เป็น EM กับจุด valuation ที่ deep discount มากนะครับผมคิดว่ายังไงสาย long term ก็ไม่ควรพลาดตัวเวียดนามนะครับซึ่งของเราก็เป็นกอง Principal VNEQ เนาะที่เป็นกอง FP หลักของเรา แต่จริงๆก็กองไหนก็ได้นะครับ ก็ขอให้ซื้อผ่านแพลตฟอร์ม FINNOMENA ของเรานะครับ